สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์อานะครับสำหรับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับฟุตบอลวันนี้วันอาทิตย์นะครับมีฟุตบอลคู่ใหญ่เตะหลายคู่เลยนะครับทีมใหญ่ๆมาเตะวันนี้ค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีถ้วยฟุตบอลทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูฟ่าเอ่ยนะครับยูโรปาลีกหรือแม้กระทั่งยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับผมก็จะค่อนข้างเทมาทางเป็นวันอาทิตย์ซะมากกว่านะครับผมเดี๋ยววันนี้เราคัดฟุตบอลสามคู่แบบเน้นๆนะครับโดยคู่แรกเป็นฟุตบอลรอบรองชนะเลิศนะครับทางฝั่งโคเวนทรีทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพครับวันนี้เล่นที่สนามเวมบลีย์เจอกับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เราจะลงลึกเป็นคู่แรกนะครับส่วนคู่ที่สองจะไปในศึกของเอลกลาซิโก้นะครับแล้วก็คู่ที่สามครับนะครับเราจะไปในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวอาจารย์คัดสเต็ปสร้างบ้านให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับโอเคเราไปเริ่มคู่แรกก่อนขอพาทุกท่านไปที่สนามเวมบลีย์ครับคือการที่โคเวนทรีเข้าสู่รอบสี่ทีมได้ต้องบอกว่าเรื่องของการเล่นในรอบที่ผ่านมาไม่ธรรมดานะนะครับเพราะว่าโหต้องบอกเลยว่าผ่านทีมอย่างวูฟแฮมตันได้นะครับผมถือว่าถือว่าโอเคแล้วต้องยอมรับเป็นบ้านที่โมลินอกเป็นบ้านของวูฟด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูเรื่องของผลงานการพบกันก่อนนะครับอย่างที่จนากล่าวข้างต้นครับโคเวนทรีอยู่ในลีกรองนะครับไม่ได้ขึ้นมาในลีกสูงสุดมันนานมากๆนะครับคู่นี้เจอกันมาต้องบอกเลยว่านานมากๆนะครับตั้งแต่แอนเดอร์สันเล่นให้กับแมนยูตั้งแต่นะครับอีแวนยังหนุ่มๆนะครับผมคือแบบนะครับผมเจอกันล่าสุดนี่ย้อนหลังกลับไปนานจริงๆนะครับล่าสุดที่พบกันนะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ในยุคของเซอร์เล็กเฟอร์กูสันนะครับเฟอร์กี้นะครับซึ่งวันนั้นน่ะ เป็นการเจอกันฟุตบอลคาราบาวคัพครับนะครับเป็นโคเวนที่สามารถชนะแมนยูไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับแล้ววันนั้นเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของจากโคเวนทรีกันก่อนนะครับซึ่งวันนี้ ผลงานโคเวนทรีล่าสุดไม่ดีนะครับผมสำหรับในลีกตอนนี้อันดับอยู่ที่แปดนะครับสถานการณ์มีโอกาสที่จะไม่ได้ขึ้นมานะครับแต่รู้สึกว่าแนวทางการเล่นของทางฝั่งโคเวนทรีนะครับจะมาค่อนข้างเน้นฟุตบอลถ้วยเป็นหลักเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกล่าสุดครับที่โคเวนทรีผ่านแล้วก็รอบแปดในการมาเจอแมนยูรอบสี่เขาผ่านทีมอย่างวูฟแฮมตันมาได้ซึ่งเกมวันนั้นต้องบอกเลยว่าเดือดมากนะครับโคเวนทรีมาแบบไม่กลัวนะครับพวกเขามั่นใจในระบบการเล่นเกมรุกนะครับแล้วเกมวันนั้นน่ะจริงๆโคเวนทรีขึ้นนำก่อนนะแต่วูฟอะนะครับผมก็ถือว่าศักยภาพเหนือกว่าแล้วก็พลิกกลับมานำ สองหนึ่ง นะครับแต่ด้วยความที่จิตใจของนักเตะโคเวนทรีไม่ยอมครับนะนะครับไม่ยอมนะครับผมสำหรับกุนซือของมาร์คโรบินไม่ยอมนะครับกระตุ้นนักเตะใส่ตัวรุกเข้าไปเพิ่มเติมนะครับจังหวะมันการเล่นการกลับมาจาก สองหนึ่ง เป็น สามสอง นะครับคือต้องบอกว่าเป็นบอลที่มีระบบการเล่นแล้วก็มีความเฉียบคมมากๆนะครับผมคือเกรดบอลโคเวนทรีเอาจริงๆนะครับผมถือว่าเกรดบอลนี้อยู่โอเคอาจจะไม่ได้เทียบเท่าแมนยูหรอกนะครับแต่เกรดบอลพวกเขามีความอันตรายมากๆเวลาเล่นนะครับผมไม่จะเป็นอ่า ปีกซ้ายปีกขวาที่ต้องบอกเลยว่ามีความเร็วนะครับผมส่วนทางฝั่งผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับล่าสุดนะครับถ้านับเฉพาะใน เอฟ เอ คัพก่อนนะครับแมนยูผ่านทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลมานะครับตามที่ทุกท่านทราบเลยนะครับแมนยูจบ สองสอง วันนั้นเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับซึ่งแมนยูไปชนะลิเวอร์พูลในช่วง extra time นะครับสกอร์รวมกันเป็น สี่ ประตูต่อสามนะครับแมนยูก็ถือว่านี่คือรายการเดียวของแมนยูครับนะครับสำหรับถ้วย เอฟ เอ คัพเมื่อวานนะครับรายการเดียวของเชลซีเชลซีตกรอบเรียบร้อยนะครับวันนี้แมนยูก็ต้องมีเท่าไหร่ก็ต้องใส่หมดครับแล้วคือต้องบอกเลยว่าแมนยูตั้งแต่เล่นฟุตบอลฟุตบอล เอฟ เอ คัพมานะไม่ว่าจะเป็นเจอฟอเรสต์เจอนิวพอร์ตก่อนหน้านี้หรือแม้กระทั่งล่าสุดเจอลิเวอร์พูลแมนยูส่งผู้เล่นตัวจริงนะใช้ชุดเดียวกับผู้เล่นชุดเดียวกับเวลาลงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดครับแมนยูเล่นในพรีเมียร์นะครับต้องบอกเลยว่าน่าผิดหวังนะครับด้วยการไปเสมอนะครับทางฝั่งบอร์นมัธไปที่สองประตูต่อสองแมนยูมีจุดหนึ่งที่คล้ายกับเชลซีครับผมนั่นก็คือในเรื่องของการเล่นเกมรับที่ไม่สามารถแมนยูไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมานะนะครับเก็บคลีนชีทไม่ได้โดนยิงท้ายเกมค่อนข้างบ่อยถามว่าเกมวันนี้นะครับแล้วผู้เล่นจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูรอบก่อนนะนะครับวันนี้สภาพเป็นยังไงบ้างสำหรับทั้งสองทีม อ่ะทางฝั่งโคเวนที่อาจจะหาระยะยากนิดนึงอาจารย์เลยจับมาเป็นแบบนี้แล้วกันครับ อ่ะโคเวนที่นะครับทางซ้ายเขาเล่นสไตล์ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมอ่ะนะครับหน้าเป้าเป็นเอเลสซิมพาจีไรท์ยืนเป็นทางขวานะครับคอลัมพาแรกนะครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมลุกนะครับผมมันเป็นทีมก็ถือว่าวันนี้ขาดใครบ้างนะครับโคเวนที่ขาดนักเตะอย่างทาชุซากาโมโตะแล้วก็เจมี่อัลเลนนะครับที่เหลือวันนี้คือพร้อมมากนะครับพร้อมมากสำหรับทางฝั่งของโคเวนทรีนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคือแมนยูอะนะครับอาจารย์ให้ดูแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะ แมนยูนะครับมาแบบคือปัญหาของแมนยูอ่ะมันเป็นปัญหาที่ตอนเนี้ย ยังแก้ไม่ได้นะยังแก้ไม่ได้ก็เลยต้องใช้เป็นเซนเตอร์นะครับผมอย่างทางฝั่งของคัมบอล่านะครับซึ่งวันนี้นะครับแมนยูมีปัญหาก็คือหลักๆผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บนะครับผมโดยเฉพาะกองหลังนะครับจอห์นนี่อีแวนลินเดเลิฟลิซันโดมาติเนสวาลานมาลาเซียลุกชอซึ่งตำแหน่งเป็นกองหลังหมดเลยนะครับอีกหนึ่งคนก็คืออองโตนี่มาเชียวันนี้ไม่พร้อมลงสนามแล้วก็สกอตแม็กทอมิเน่ต้องรอเช็คความฟิตถามว่าเกมเนี้ยหลายคนจะมองไปในรูปแบบที่แมนยูอะนะครับผมมีโอกาสจะถล่มขาดลอยแต่จนาจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราดูเรื่องของราคาที่เขาเปิดมาแมนยูวันนี้มีโอกาสที่จะเหนื่อยหน่อยนะอาจจะเป็นการชนะได้แต่เหนื่อยหน่อยเพราะว่าวันนี้อาจารย์มองว่าโคเวนทรีพวกเขาสามารถทำประตูได้นะครับผมคือถ้าอ่านราคาราคาหน้าบอลเปิดมาแค่หนึ่งลูกควบเป็นการจ่ายน้ำล้นด้วยราคาประมาณหนึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำแปดแต่ราคาสูงต่ำครับ กระโดดไปในราคาสามลูกควบ จำที่อาจารย์วิเคราะห์ข้างต้นได้ไหมครับว่าโคเวนทรีในการผ่านวูฟมาเขามีเกมรุกที่มีความเฉียบคมแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากนะครับผู้เล่นมีความมุ่งมั่นจริงๆแล้วก็เกมล่าสุดที่โคเวนทรีแพ้กับเบอร์มิงแฮมเขาพักตัวหลักหลายคนมากนะครับเพราะจุดโฟกัสของโคเวนทรีก็คือฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษครับ นะนะครับเป็นจุดที่โคเวนทรีต้องการนะครับถามว่าเกมวันนี้ถ้าเรามองไปในเรื่องของแมนยูนะครับผมวันนี้น่าจะมาแบบนี้ครับนะครับผมถ้าเกิดว่าอ่าอันโตนี่ไม่ลงก็จะจับกานาโชมายืนขวาแล้วใช้ทางฝั่งมาคัสแรดฟอร์ดยืนซ้ายก็น่าจะมีตำแหน่งกลางในส่วนที่เหลือก็หน้าเดิมเลยครับฮอยลุนเฟรนันเดสคอบบี้ไมโนนะครับแล้วตรงนี้เป็นการ์ลอสกาซิเมโร่นะนะครับไม่ใช่แม็กโทมิเน่นะครับขออนุญาตที่ขึ้นผิดนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือวันนี้การเจอทีมที่ต้องบอกว่าอยู่ในลีกรองนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่ารูปแบบเกมคู่นี้กับคู่เมื่อวานที่เชลซีเจอแมนซิตี้มันแตกต่างกันแน่นอนนะ นะครับด้วยสไตล์การเล่นด้วยการเจอกันแมนยูวันนี้เล่นเกมรุกแบบเต็มระบบนะครับผมซึ่งนะครับประมาทโคเวนทรีไม่ได้นะครับพวกเขาทำให้เห็นในนัดที่เจอวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มาแล้วนะครับเกมนี้จะนามองว่า แมนยูนะครับผมเหนื่อยนะครับไม่ง่ายอย่างที่ทุกท่านคิดแน่นอนนะครับเพราะสไตล์โคเวนทรีเขาใส่เต็มร้อยมีเท่าไหร่ใส่หมดวันนี้มีโอกาสที่แมนยูนะครับผมอ่ะอาจจะเข้ารอบได้นะครับแต่เหนื่อยหน่อยนะครับแต่จะมองว่าเกมวันนี้เลือกไปสกอร์สูงดีกว่าเพราะว่าช่วงหลังครับแมนยูมีปัญหาในการเล่นเกมรับข้อสองครับแมนยูนะครับผู้เล่นเกมรับบาดเจ็บค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วสองทีมนี้แตกต่างจากเมื่อวานนะเมื่อวานซิตี้มีอาการเหนื่อยล้าแต่แมนยูกับโคเวนทรีอ่ะเขาได้พักมาแบบเต็มๆเพราะฉะนั้นจะเป็น speed เกมเร็วนะครับผมแลกกันเข้าทำแน่นอนนะครับคู่ที่หนึ่งครับไปสกอร์สูงโคเวนทรีเจอกับผีแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในราคาสามลูกครับนะครับหรือใครไปสามลูกควบก็ได้นะราคาสามลูกเล่นได้นะครับผมอาอาร์เซนอลมาแล้วนะครับอาร์เซนอลมาแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวจะนาไปไปต่อคู่ที่สองกันนะครับผมโอเคนะฮะ โอเคนะครับเท่ากับเมื่อวานเราพลาดบินเดียวเลยนะครับเมื่อวานเราพลาดบินเดียวขออภัยด้วยนะเมื่อวานนะครับเราไปต่ออาร์เซนอลครึ่งแรกถูกไหมนะครับแล้วก็ตอนนี้นนนำแล้วครับแล้วก็อาจจะจบครึ่งแรกแล้วนะครับแล้วก็เราไปสกอร์สูงเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอกับลูตันนะครับแต่เราไปพลาดคู่ของแมนซิตี้กับเชลซีนะครับผมคืออาจารย์ก็ไม่คิดว่าเชลซีมันจะไม่คมขนาดนั้นนะโอกาสมันเยอะมากๆนะครับสำหรับสิงห์บลูเมื่อวานเราพลาดตัวเดียวไม่เป็นไรครับนะครับแต่ได้มาสองตัวนะครับอ่ะวันนี้สามคู่ต้องแตกหมดเท่านั้นย้ำว่าต้องแตกหมดนะครับโอเคไปต่อครับ เอออย่างที่จะนาบอกคู่นี้เลือกเล่นสกอร์สูงสามลูกดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าไปแมนยูเหนื่อยหน่อยเพราะวันนี้ราคาที่เปิดมาแล้วเกมรับของแมนยูมีโอกาสโดนด้วยนะนะครับอ่าก็อย่างที่บอกโคเวนทรีนะครับผมโคเวนทรีของซืออย่างทางฝั่งมาร์คโรบินก็ทำให้เห็นแล้วที่โมริน็อกบ้านของวูฟแฮมตันนะครับไปต่อคู่ที่สองเราไปในศึกเอลกลาซิโก้นะครับโหคู่นี้เดือดแน่นะครับผมฤดูกาลนี้นะครับเรอัลมาดริดเจอกับบาร์ซ่ามาแล้วสองครั้ง หนึ่งครั้งก็คือในบ้านของบาร์ซ่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งครั้งก็คือล่าสุดเป็นฟุตบอลถ้วยซุปเปอร์คัพเป็นถ้วยที่เล็กที่สุดในสเปนนะครับซึ่งเกมวันนั้นเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดครับสามารถชนะบาร์เซโลนาไปสี่ประตูต่อหนึ่งฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสองครั้งตามที่กล่าวข้างต้นเป็นเรอัลมาดริดสามารถชนะบาร์เซโลนาได้หมดจดครับนะครับทั้งสองนัดเลยนะครับสำหรับการเล่นกันนะครับช่วงหลังมาดริดทำได้ดีกว่านะนะครับห้านัดหลังสุดในการพบกันบาร์ซ่าชนะสองแพ้สามคู่เนี้ยเอาจริงๆนะนะครับผมผลงานการเจอมาสิบนัดหลังสุดไม่มีผลเสมอเลยนะย้ำว่าไม่มีผลเสมอเลยนะครับวันนี้ราคาเรอัลมาดริดโหแบกแบกค่อนข้างแรงพอตัวครับนะนะครับแบกค่อนข้างแรงพอตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของราคาก่อนแล้วกันราคาวันนี้เป็นเรอัลมาดริดแบกในราคาครึ่งลูกครับเป็นการจ่ายน้ำแปดนะครับราคาขยับไปที่ครึ่งขั้วเป็นการจ่ายน้ำล้นนะครับแต่ราคาสูงต่ำวันนี้เปิดมาค่อนข้างแรงพอตัวนะครับเปิดมาสามลูกเป็นการจ่ายน้ำน้ำขาว นะครับซึ่งครับเอาจริงๆคู่นี้ ต้องบอกตามตรงว่ามาดริดฤดูกาลนี้ผลงานโดยภาพรวมดีกว่า Head to Head ดีกว่าบาร์ซ่านะครับผมอ่ะนี่คือเกมแรกที่เจอกันในบ้านของบาร์ซ่าวันนั้นบาร์ซ่าขึ้นนำก่อนนะนะครับแต่ไปโดนทีเด็ดของจูดเบลลิงแฮมยิงไกลเข้าไปแล้วก็ยิงพลิกแซงขึ้นนำได้ สองหนึ่ง นะครับช่วงหลังคือต้องยอมรับก่อนว่าถ้านับเฉพาะชั่วโมงเนี้ยนะครับความเสถียรความลงตัวเรอัลมาดริดดูดีกว่าบาร์ซ่า นะครับแต่ปัจจุบันครับวันนี้ยังไงบาร์ซ่าก็ต้องแพ้ไม่ได้ นะถ้าแพ้หมายความว่าเกมวันนี้ครับนะครับผมเกมวันนี้บาร์ซ่านะครับถ้าแพ้นะถ้าแพ้วันนี้บาร์ซ่ายกแชมป์ให้เรอัลมาดริดเลยเพราะคะแนนตอนเนี้ย บาร์ซ่าตามหลังเรอัลมาดริดอยู่แค่แปดแต้มถ้าชนะได้จะล่นเหลือห้าแต้มยังพอมีโอกาสแต่ถ้าวันเนี้ยเป็นในมุมของการแพ้หรือแม้กระทั่งเสมอบาร์ซ่าเหนื่อยครับ อย่างแย่สุดก็ต้องไม่แพ้ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ยื้อกันต่อไปนะครับผมซึ่งเกมวันนี้ต้องบอกเลยว่า นับโดยภาพรวมนะครับผมเรอัลมาดริดดีกว่าแต่คุณสังเกตไหมครับว่าเวลาพบกันนะครับบาร์ซ่าแทบไม่ได้เป็นรองเรอัลมาดริดเลยนะ บาร์ซ่าไม่ได้เป็นรองมาดริดมากนะครับเวลาพบกันนะครับซึ่งวันนี้สิ่งที่บาร์ซ่าจะได้เปรียบ สิ่งที่บาร์ซ่าจะได้เปรียบก็คือล่าสุดครับเรอัลมาดริดไปเตะต่อเวลากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาบาร์ซ่าอาจจะเตะเหมือนกันนะครับผมในวันอังคารก็คือได้พักมามากกว่านะบาร์ซ่านะครับผมแถมเรอัลมาดริดครับผมต้องเตะจนกระทั่งต่อเวลาพิเศษนะทั้งสองทีมมีเกมกลางสัปดาห์เหมือนกันแต่อีกทีมนึงอ่ะนะครับเตะวันพุธอีกทีมนึงเตะวันอังคารแล้วก็เรอัลมาดริดครับนะครับเรื่องสภาพทีมต้องเตะจนกระทั่งหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็ไปรวมถึงจุดโทษด้วยนะนะครับเกมนั้นมาดริดต้องไปเยือนเอติฮัดต้องบินไปอังกฤษนะแต่บาร์ซ่าเขาเล่นในบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยนะครับมันเป็นปัจจัยที่จะนามองว่าจุดความได้เปรียบมันจะอยู่ที่ทางฝั่งบาร์ซ่าครับนะครับที่ดูได้เปรียบมากกว่าถ้าเราเทียบกันในจุดนี้นะครับผลงานบาร์ซ่าล่าสุดนะครับไปแพ้ให้กับทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ตกรอบส่วนเรอัลมาดริดเขาชนะแมนซิตี้ในการจุดโทษได้นะครับผมซึ่ง ถ้ามองไปในเรื่องของเรอัลมาดริดอาจารย์ให้ดูนิดนึงนะ มาดริดวันนี้ สภาพทีมนะครับเป็นยังไงนะครับเรอัลมาดริดนะนะครับมาดริดนะเจ้าบ้านก่อนนะครับวันนี้เตะที่ซานติอาโกเบร์นาบิวนะครับเรอัลมาดริดวันนี้มาเป็นในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับใช้หน้าคู่นะครับเวนิซิอุสจูเนียร์ยืนคู่กับจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็วาลเวเด้นะครับคามาวินกาโทนี่โค้ดแล้วก็โรดริโก้นะครับส่วนกองหลังมีแฟกลองเมนดี้อันโตนิโอลูดิเกอร์แล้ววันนี้มาดริดโอเคเอเดมลิเตาอาจจะกลับมาแล้วแต่ยังไม่ใช่ตัวจริงมาดริดยังขาดทีโบคูตัวดานเนียลคาวาคานคนนี้สำคัญมากนะครับลูคัสวาเกตต้องมายืนเป็นแบ็คขวาแทนนะครับแล้วก็ดาวิดอาลาบาซึ่งวันนี้ ต้องบอกเลยว่ามาดริดนะครับผมสภาพทีมอ่ะไม่ได้เต็มร้อยนะ ไม่ได้เต็มร้อยโดยเฉพาะการขาดผู้เล่นกองหลังที่มีปัญหานะนะครับผมส่วนบาร์เซโลนาครับน่าจะมาในระบบนี้นะครับมาดริดมา สี่ สาม สี่ สี่ สอง นะวันนี้ไม่ใช่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะไม่ใช่ระบบ diamond นะวันนี้นะครับแต่บาร์ซ่าน่าจะมาแบบนี้ครับเนี่ยบาซ่ามาแบบนี้แน่ๆนะครับผมก็คือขาดอเล็กบาลเด้นะครับแล้วก็ทางฝั่งของกาบี้นะครับตรงกลางกุโดการคริสเตนเซนแฟรงกี้เดจองคริสเตนเซนน่ะล่าสุดไม่ได้ลงนะคูบาซี่นะครับทางขวาเป็นจูกุนเด้อัลลาโฮยืนเป็นเซนเตอร์ซ้ายจะเป็นเจากันเซโลส่วนข้างหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับอ่ายามาลนะครับผมล่าสุดโดนใบโดนเปลี่ยนตัวเพราะว่าทีมโดนใบแดงแล้วก็ราฟินยาคือหลายคนน่ะมองแล้วก็เทไปทางฝั่งมาดริดถูกต้องไหมครับแต่คุณอย่าลืมว่าการพบกันของคู่นี้ถ้าเรามองกันโดยภาพรวมอ่ะมันสูสีกันมากๆนะ นะครับมันไม่ยอมกันนะครับฤดูกาลนี้เรอัลมาดริดทำได้ดีกว่าจริงแต่วันนี้เรอัลมาดริดเขาเสียเปรียบเรื่องสภาพความสดเต็มๆเขาต้องเตะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแถมได้พักมาน้อยกว่าและต้องบินไปเอติฮัดด้วยส่วนบาร์ซ่าครับวันนี้นะครับพวกเขาแพ้ไม่ได้เด็ดขาดสไตล์การเล่นของบาร์ซ่าเอาจริงๆนะครับผมคือไม่ได้เป็นไม่ได้ดูเป็นรองเรอัลมาดริดเลยนะนะครับสไตล์การเล่นของบาร์ซ่านะครับผลงานการพบกันมาถ้านับสิบนัดหลังสุดบาร์ซ่าดีกว่านะครับคือวันนี้อาจารย์มองมาดริดมีปัญหาหลายอย่างนะครับผู้เล่นไม่พร้อมสภาพความสดเป็นรองนะครับบวกกับบาร์ซ่าวันนี้แพ้ไม่ได้ราคาอาจจะเปิดมาครึ่งโลกราคาอาจจะแรงครับแต่อาจารย์มองว่าบาร์ซ่าวันนี้มีโอกาสไม่แพ้สูงมากหลายคนมองไปเรอัลมาดริดนะนะครับแต่อาจารย์ให้เหตุผลทุกอย่างมาแล้วว่าทำไมอาจารย์มองไปทางฝั่งบาร์ซ่ามากกว่าถ้าบาร์ซ่าแพ้วันนี้ก็คือแน่นอนปีนี้ไม่มีถ้วยติดมืออย่างน้อยๆบาร์ซ่าก็ต้องเก็บผลเสมอไว้ก่อนนะนะครับส่วนเรอัลมาดริดเอาตรงๆนะเรามองกันแบบตามตรงถ้ามาดริดวันนี้เสมอเขาไม่ได้เสียหายเลยนะ เขาไม่ได้เสียหายคะแนนห่างกันแปดแต้มอย่าลืมว่าถ้าเสมอก็ยังห่างอยู่แปดแต้มเพราะฉะนั้นวันนี้ราคาที่เปิดมาคือบังคับให้ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดต้องชนะเท่านั้น ขออนุญาตรองเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับนะครับมองว่าบาร์ซ่าวันนี้ไม่แพ้นะครับผมได้กินเต็มแน่ๆนะครับวันนี้คู่ที่สองขออนุญาตเลือกบาร์ซ่าขอมองต่างนะเพราะอาจารย์ให้เหตุผลไปแล้วว่าทำไมนะนะครับอาจารย์ยังมองว่านะครับผมโอเคฤดูกาลนี้เป็นมาดริดทำได้ดีกว่าแต่บาร์ซ่านะครับผมวันนี้สภาพทีมพร้อมกว่าสภาพความสดเป็นต่อแล้วที่สำคัญวันนี้แพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมแล้วก็คู่นี้ต่อให้มาดริดทำผลงานได้ดีกว่าฤดูกาลนี้แต่การเจอบาร์ซ่านะครับผมเจอกันทีไรก็เล่นดีเสมอเวลาเจอเรอัลมาดริดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่สองขอลองเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในราคาครึ่งควบครับนะครับผมครึ่งควบลูกนะนะครับไปต่อคู่ที่สามครับวันนี้เป็นคิวของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดซิกแนลอินดูอานาปาร์คนะครับในการรับมือกับห้างค้ายาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ นะครับสถานการณ์ในบุนเดสตอนนี้หนึ่งในห้าลีกหลักยุโรปเลเวอร์คูเซ่นเป็นแชมป์ก่อนเพื่อนครับนะครับในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้ต้องมาเจอกับเสือเหลืองนะครับโดยเกมแรกเจอกันที่บ้านของเลเวอร์เป็นการจบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนั้นนะดอร์ทมุนด์ขึ้นนำก่อนนะครึ่งแรกนะครับแต่เลเวอร์สามารถตีเสมอได้นะครับวันนี้เอาตรงๆเลเวอร์ถามว่าเขาผ่อนคลายไหมตอนนี้เลเวอร์กำลังทำสถิติ unbeaten นะครับหรือแม้กระทั่งไม่แพ้ให้ทำลาย นะครับเลเวอร์อาจจะเป็นทีมที่หลายคนมองว่าเขาได้แชมป์ไปแล้วเขาจะเอาหรือเปล่าครับจานนะนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าอาจารย์นามยังมองว่าเกมนี้มันก็สำคัญมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะ มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับผมที่แบบโหคุณจะมาเล่นแบบไม่เอามันก็ไม่ให้เกียรติกันเกินไปนะครับแล้วดอร์ทมุนด์น่ะสถานการณ์ตอนนี้ดอร์ทมุนด์ตอนนี้อยู่ที่ห้านะ อย่าลืมว่ายูฟ่า นะครับผมโอเคบุนเดสลีกาอาจจะได้โควต้าห้าทีมมีโอกาสสูงแต่ยังไม่การันตีนะนะครับครึ่งนะครับผมคือตอนเนี้ยนะครับผมตอนเนี้ยถ้าเรามองตารางคะแนนเลเวอร์แรงจูงใจไม่มีละนะนะครับผมเป็นแชมป์เรียบร้อยส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์ มีคะแนนเท่ากับไลซิกซึ่งเมื่อวานเนี้ยไลซิกชนะฮัมเดมฮาม สองหนึ่ง นะครับนั่นทำให้ดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้ตามหลังไลซิกอยู่สามแต้มนะครับแต่เตะน้อยกว่าหนึ่งนัดก็คือวันนี้จะต้องเตะกับเลเวอร์นะครับซึ่งวันนี้จะนาค่อนข้างแปลกเรื่องของราคามากครับราคาหน้าบอลเปิดมาราคาเสมอเป็นการจ่ายน้ำเก้าดอร์ทมุนด์ต่อนิดนึงนะการน้ำเก้ากับน้ำล้นแต่แต่ราคาสูงต่ำขยับเป็นสามลูกแล้วที่สำคัญการจ่ายก็คือการจ่ายน้ำขาวครับ นะครับคือทำไมวันนี้ดอร์ทมุนด์เขาต้องการสามแต้ม นะนะครับผลงานดอร์ทมุนด์ล่าสุดครับไปชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับในบ้านของตัวเองนี่แหละนะครับผมสี่ประตูต่อสองแล้วสามารถเข้าสู่รอบ ฟุตบอลยูฟ่ารอบสี่ทีมได้ต้องไปเจอกับปารีสนะครับส่วนทางฝั่งห้างค้ายาไบเออร์นะครับเลเวอร์คูเซ่นของชาบี้อลองโซ่ครับนะครับผมล่าสุดก็เกือบจะแพ้ละนะครับผมคือต้องบอกว่าเหมือนเลเวอร์มันมีมีของ เลี้ยงเครื่องรางไว้เลยนะนะครับจะแพ้จะแพ้แต่ก็ไม่แพ้นะนะครับเลเวอร์จะมีมุกเด็ดไม้เด็ดนะครับอย่างล่าสุดเวสต์แฮมนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เลเวอร์นะครับไปได้ประตูจากเจเรมี่ฟิมปองนะครับในนาที แปดสิบเก้า เลยก็ทำให้เลเวอร์ไม่แพ้นะครับคือเกมวันนี้ดอร์ทมุนด์ครับอาจารย์มองว่าแรงจูงใจมีมากกว่าก็จริงแต่เลเวอร์ต่อให้ได้แชมป์แล้วอ่ะยังไงเขาก็ต้องเน้นนะครับผมเขายังทำสถิติได้อยู่ในการไม่แพ้กับใครในฤดูกาลนี้นะครับและประเตะดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านน่าจะมาแบบนี้ครับวันนี้ดอร์ทมุนด์จะมีปัญหาในเรื่องของคาริมอาเดเยมี่นะครับผมทางปีกซ้ายวันนี้จะไม่พร้อมลงสนามแต่นักเตะที่เหลือก็พร้อมนะนะครับมาเชลซาบิสเซอร์นิโคลชลอตเทอร์แบ็กแมตต์ฮุมเมลนะครับเอียนมาเซนนะครับจูเลียนบันเจดองซานโชล่าสุดไม่ได้ลงนะวันนี้ลงแล้วนะครับผมแล้วก็ฟูกุกเป็นหน้าเป้านะครับส่วนเลเวอร์นะครับน่าจะมาแบบนี้ครับตามสไตล์ของชาบี้หลัง สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง โฟลิสเวียตนะครับวิกตอร์โบนิเฟสคารานิกชาก้าเอดิตแต่วันนี้สำคัญหน่อยครับเลเวอร์จะไม่มีอาร์มินอัตลี่นะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะนะครับสไตล์การเล่นทั้งคู่มันเป็นบอลที่ต้องบอกว่าเอื้อให้กับเกมรุกเกมนี้อาจารย์มองเองถ้าถ้าถ้าเลเวอร์มันมันไม่ต้องแบบมีความกดดันไม่ต้องเน้นผลแล้วอ่ะเขาต้องยอมรับนะว่าเลเวอร์ก่อนหน้านี้ ยีเกมรุกดีมากนะเกมรุกดีมากๆเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับถ้าเรามองก่อนที่เขาจะต้องมาเน้นผลในช่วงช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับเลเวอร์เล่นแบบผ่อนคลายวันนี้เราจะได้เห็นเลเวอร์เล่นแบบผ่อนคลายแบบนั้นอีกหนึ่งครั้งนะ เล่นแบบนั้นอีกหนึ่งครั้งเล่นแบบผ่อนคลายนะครับคือวันนี้อาจารย์มองว่าเร็วเส้นครับนะครับผมคือจะเล่นในตามที่ตัวเองแบบนะครับผ่อนคลายแล้วสามารถทำออกมาได้ดีและเป็นเป็นบอลที่ไม่ต้องเน้นผลแล้วส่วนดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์วันนี้ต้องการแต้มนะครับแล้วเล่นที่ซิกแนลอินเดียนาพาร์คในบ้านของตัวเองแรงฮึดแรงกระเพื่อมต้องมีนะครับคือวันนี้สูสีมากแต่อาจารย์แนะนำครับถ้าราคาเขาเปิดมาขนาดนี้เลือกเล่นสกอร์สูงง่ายกว่า นะหลายคนไม่กล้าไปสูงเพราะว่าทั้งคู่เพิ่งเตะฟุตบอลทั่วยุโรปมามันก็ใช่เลเวอร์ผ่าได้แชมป์แล้วมันก็ใช่แต่จะนามอสต่อให้เลเวอร์ได้แชมป์วันนี้เขาก็ต้องเอาอยู่ดีนะครับผมแล้วก็ต้องให้เกียรติคู่แข่งด้วยส่วนดอร์ทมุนด์วันนี้เร่งเครื่องแน่นอนจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันไม่ยอมกันนะครับสไตล์การเล่นเอื้อกับการเล่นเกมรุกเต็มที่เต็มระบบนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คู่ที่สามเลือกสกอร์สูงในราคาสามลูกครับ นะนะครับอาจารย์มองว่าสามลูกนะครับคู่นี้นะครับยังไงก็มีนะครับรอลุ้นเม็ดสี่กินเต็มนะรอลุ้นเม็ดสี่กินเต็มเดี๋ยวเราไปสรุปสามคู่แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะนามาไลฟ์สดแถมสเต็ปสร้างบ้านได้ด้วยอย่าลืมกด subscribe นะนะนะครับกด subscribe ไว้นะครับอ่ะสามคู่วันนี้มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับนะครับใครที่ไม่ชอบบาซ่าอาจารย์แนะนำให้ไปสกอร์สูงได้นะครับผมอ่ะวันนี้สามคู่คู่แรกครับแมนยูหลายคนมองว่าง่ายแต่จนากล้าพูดเลยครับว่าไม่ง่าย นะครับในการเจอโคเวนที่แล้วมีเกมรุกที่ดีมากแมนยูเกมรับเสียประตูบ่อยนะครับนักเตะกองหลังมีอาการบาดเจ็บรวมกันถึงเจ็ดคนมองว่าคู่นี้สกอร์สูงครับรูปแบบเกมแตกต่างจากเมื่อวานที่เชลซีเจอซิตี้แน่วันนี้สภาพความสดทั้งคู่ก็มีแบบเต็มร้อยได้พักมาแบบเต็มๆสกอร์สูงสามลูกนะครับคู่ที่สองเรอัลมาดริดพบบาร์ซ่าคู่นี้อาจารย์ชอบสกอร์อ่าชอบรองบาร์ซ่านะแต่ถ้าใครไม่กล้าก็หนีไปสูงได้แต่วันนี้อาจารย์ขออนุญาตเลือกรองบาร์ซ่าครับ นะครับผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้บาร์ซ่าครับ นะครับส่วนคู่ที่สามดอร์ทมุนด์ปะทะห้างค้ายาไบเออร์นะครับเรียกว่าอาจจะได้แชมป์นะก็จริงแต่ดอร์ทมุนด์ยังต้องการแต้มเพื่อทำอันดับในการไปเล่นยูฟ่าปีหน้าส่วนเลเวอร์อาจจะได้แชมป์แล้วแต่เรื่องของศักดิ์ศรีมันก็ต้องเล่นเต็มที่นะครับผ่อนคลายแน่นอนนะครับสำหรับเลเวอร์เพราะได้แชมป์ไปแล้ววันนี้เลยเลือกสกอร์สูงเป็นเกมเปิดแน่นอนทั้งสองทีมมีจุดเด่นในการเล่นเกมรุกแล้วดอร์ทมุนด์ต้องชวนทะเลาะสกอร์สูงในราคาสามลูกครับ นะสามคู่นะครับสูงแมนยูรองบาร์เซโลนาและก็ไปสกอร์สูงดอร์ทมุนด์นะครับคู่บาร์ซ่ากับมาดริดถ้าใครไม่ชอบก็หนีไปสกอร์สูงนะถ้าใครไม่ชอบบาร์ซ่าก็หนีไปสูงได้นะครับวันนี้สามคู่อาจารย์ฝากกลุ่มด้วยครับนิดนึงนะกลุ่มอาจารย์เป็นกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนนะครับมากที่สุดนะครับเป็นกลุ่มที่ที่สุดในไทยนะครับเมื่อกี้อาร์เซนอลกดสดสดล้นๆครับ อาร์ บี นะนะครับแท็กอาจารย์คือมาในกลุ่มอาจารย์พูดเลยว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในกลุ่มกล้าพูดเลยว่าบอลสดบอลลิดบอลสูงครึ่งแรกนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดและก็ดีที่สุดในไทยนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิม แอท อาร์ บี หนึ่งหนึ่ง นะครับผมก็ฟุตบอลเราเมื่อวานสามคู่โอเคเราอาจจะพลาดไปหนึ่งตัวก็คือสูงเชลซีแต่อาร์เซนอลครึ่งแรกแตกสูงลูตันแตกนะครับผมไม่เป็นไรก็วันนี้สามคู่ต้องแตกให้ได้นะครับโอเคนะครับบอลสดแบบนี้เลยครับที่เขาแตกกันแบบรัวๆแบบนี้ลงกันแบบสดๆถ้ากลุ่มไม่ดีจริงอาจารย์พูดทุกครั้งว่าคนไม่มีทางมากมายขนาดนี้แน่นอนฝากด้วยนะครับอ่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมนะครับฝากเหมือนเดิมก็คือ แอท อาร์ บี หนึ่งหนึ่ง นะเดี๋ยวอาจารย์อ่าเขียนให้ เข้ากลุ่มครับ แอท อาร์ บี หนึ่งหนึ่ง แล้วทักอาจารย์ครับผมอยากเข้ากลุ่มมาเก๊า วี พี นะครับวันนี้สามคู่อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามวันนี้กราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ